รุ่นประหยัดที่สุดของ Honor ราคาสตาร์ทไม่ถึง 3,000 2899 ของแถมกระจุยกระจาย ซื้อง่ายขายคล่องด้วย กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบรีวิว Honor X5b และ Honor X5b Plus รุ่นประหยัดที่สุดของ Honor แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ได้นานทนทานเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมเลยนะว่าใช้ได้ 3 ปีขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยก็ยังอยู่แบบ 80%นะสุขภาพแบตแล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยสตาร์ทที่ 2,899 บาทนะครับสำหรับ Honor X5b นะครับวางขาย 2 สี Ocean Blue และ Midnight Black นะครับสีเหมือนกันเลยทั้ง 2 อันนะครับแต่สเปคแตกต่างกัน 3 ข้อใหญ่ๆ เริ่มต้นเนี่ย2899 เนาะรับฟรี Sport Bottle มูลค่า 599 บาท เฉพาะที่ True Shop d t a c Hall และ 7-Eleven นะครับที่ร่วมรายการ แล้วก็ประกันหน้าจอ 1 ปี แพ็กเกจดูคอนเทนต์ VU iQIYI และ True นาน 1 ปีนะครับ คือซื้อ 2,899 เนี่ย ดูคอนเทนต์พวกนี้อีกนะครับ พวกซีรีส์พวกอะไรนะครับ ก็ดูได้เลยนะ 1 ปีประกันด้วยนะ แล้วก็ได้รับแก้วไปอีกนะครับ และตัว Honor X5b Plus ครับ ก็ขาย 2 สีเหมือนกัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,299 บาทนะครับ รับฟรี Sport Bundle มูลค่า 599 บาท ขายที่ Honor Experience Store และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ โปรโมชั่น Early Bird ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 31 มีนา 2568 ยังไม่รวมส่วนลดอะไรต่างๆ นานา นี่คือราคาเริ่มต้นนะครับ ของในกล่องเนี่ยเขาแถมที่ชาร์จมา 30 กว่าวัตต์นะครับ 1 ตัว เป็นขายไทโอผ่านมอกไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แถมเคสแบบนี้มาให้ด้วยเห็นไหม เคสแบบดีเลยนะ ผมไม่คิดว่าเคสเขาจะทำมาดีแบบนี้ ผมคิดว่าเคสเนี่ยน่าจะเป็นแบบใส่เป็นตัวแพงๆกว่านี้นะก็ทำมาดีนะเป็นการกระแทกได้แล้วก็บิดได้ผิวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยติดฟิล์มมาให้เลยแบบนี้นะครับ การใส่เคสเนี่ยก็จะใส่แบบนี้นะสมมติคุณซื้อสมมติคุณซื้อไปนะครับ ก็จะใส่แบบนี้เลย เป็นเคสแบบบางๆนะครับ ไม่ใช่เคสหนาๆนะบางๆ อันนี้ไม่ใส่ด้านซ้ายนี่ใส่ด้านขวาสองสีที่มีวางขายเหมือนกันนะครับ ฝาหลังเขาจะเป็นลายแบบนี้เหมือนลายผ้าเห็นไหม นี่ลายผ้า อันนี้สี Ocean Blue นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนี่ สามารถเอาไปฝนเล็บแมวได้ <laughs> มันจะเป็น texture แบบนูนออกมาเล็กๆนะครับ แล้วก็มีตา Honor ตรงนี้นะครับ ประจำสีเลย เลนส์กล้องหลังนี่ก็จะเต็มๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีแค่ 2 กล้องนะ ตัวนี้เขาทำให้มันเต็มนะ มีแฟลช LED ตรงนี้นะครับ สเปคกล้องหลังจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือ X5b เนี่ยกล้องจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล X5b Plus อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับกล้องเขามี AI ด้วยนะในการคำนวณถ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ depth อีก 1 ตัวนะครับ เท่ากันคือ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 5 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แล้วก็หน้าจอเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือเป็นหน้าจอ LCD ขนาด 6.56 นิ้ว ความละเอียด HD Plus นะครับ refresh rate 90 Hz เท่ากันหมดเลยนะครับ ชิปเซตนะครับ X5b จะเป็น MediaTek ต้องหมั่นตัวเช็คใครโทรมาไม่ใช่ MediaTek Helio G36 นะครับ X5b Plus เนี่ยชิปเซตเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็เป็นชิปเซตแบบใช้เบื้องต้นได้นะครับ ไม่ได้เหมาะกับการไปเล่นหนักๆ เล่นเกมอะไรพวกนี้แรมทั้งคู่เนี่ยมีมาให้ 4 นะครับ บวกแรมเทอร์โบเป็น 4 บวก 4 เป็น 8 นะครับ ก็คือหยิบยืมเรื่อง storage มาใช้เป็นแรมอีก4 กิกนะครับ จริงๆแรมของตัวเขามี4 กิกนะฮะ แล้วก็ความจุนะครับ X5b มี 64 X5b Plus มี 128 นะครับที่ต่างกัน แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมเท่ากันนะครับรองรับการชาร์จไวแบบ 10 วัตต์นะแล้วก็รองรับการใช้งานยาวนานถึง 4 ปีนะครับ พวกสุขภาพแบตนี้ก็ยังดีอยู่นะ คือใช้ได้นานๆเลย ระบบความปลอดภัยเนี่ยมีการสแกนปลดล็อกใบหน้านะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนแบบ Magic Capsule นะครับ แจ้งเตือนแบบโต้ตอบได้ก็คือเวลามีแจ้งเตือนเราก็สามารถที่จะกดตรง Magic Capsule ตอบโต้ไปได้นะครับ แล้วก็มี Knuckle Screenshot นะครับ ก็คือเคาะ 2 ครั้งแบบนี้ใช้มะเงกเคาะลงไปเป็นการแคปจอนะครับ แล้วก็มี Eye Protection Mode ด้วยนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถนอมสายตาได้ตรงนี้ครับปึ๊บมันก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับในที่แสงน้อย แล้วก็ผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับ ปรับแสงน้อย dim แสงได้ค่อนข้างต่ำนะรุ่นนี้นะ แล้วก็มี Dynamic Dimming Display นะครับ พูดแล้วก็มาเลยนะครับโหมดนี้ รูปทรงตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็คือว่าเป็น body นะครับครอบเข้าไปกับตัวหน้าจอ แต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ได้หนาเลยนะ คือโค้งออกมาจาก body เลยนะครับ สวยงามดีนะ เป็นแบบ 2.5 นิดๆนะครับ แล้วก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะ พอด้านบนเนี่ยจะเป็นไมค์1ตัวนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซิมนะครับ คือ2นาโนซิม ถ้าไม่ใส่นาโนซิมที่ 2 ก็ไปใส่ micro SD card เพิ่มได้อีก1เทราไบต์นะครับ ซ้ายโล่งไม่มีอะไร ด้านล่างครับแจ็ค 3.5 อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีไมค์1ตัว แล้วก็ Type C รองรับ 10 วัตต์ แล้วก็ลำโพงตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่คือสเปคของเขานะครับ ทั้ง 2 ตัวต่างกันประมาณ 3 อย่างอย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานครับ หน้าจอเนี่ยมีความสว่างค่อนข้างสว่างเลยนะครับ แต่ว่าจอเนี่ยอยู่ในเกรดที่พอได้นะครับ นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าจะให้สวยก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ1,000อะไรเงี้ยจะเป็น rate 4,000 ขึ้นไปก็จะเป็นจอสวยกว่านี้อีกประมาณสัก 20-30%ที่จะสวยกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็สีสันดีนะครับ ทีนี้เนี่ยจอเดิมๆเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้สวยเท่าไหร่ มันโอเคอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะติดฟ้านิดๆ ให้คุณไปปรับโหมด soft ดวงตาครับ หรือว่าเข้าไปที่การตั้งค่าเนาะ แล้วก็เข้าไปที่การปรับหน้าจอนะครับ ความสว่างหน้าจอแบบนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่อุณหภูมิสีนะครับ แล้วก็ปรับสีเป็นโทนอุ่น สีที่ได้เนี่ยมันก็จะสวยงามขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยประมาณ 20%นะครับ สีมันจะสดใสขึ้น มันจะตรงขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมพอเป็นสีเงี้ยแล้วก็ดูสบายตามากขึ้นนะครับ ตอนที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะเปิดโหมด soft ดวงตาระดับหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็การจับเซ็นเซอร์อัตโนมัติหน้าจอในการเข้าออกอาคารออกกลางแจ้งเนี่ยฉลาดดีนะครับ แค่กดตรงนี้มันก็จะ auto ให้แล้วเห็นไหมตรงนี้ปึ๊บก็มีประมาณนี้ แล้วก็โหมดอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ใน UI ของเขา Magic ของเขานะครับ มี Quick Share มีมาให้ลิงก์ไป Windows โหมด eBook ก็มีนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นขาวดำทันทีนะครับ กดเปิดเนี่ยเห็นไหมเอาไว้เสพการอ่านหนังสือตอนแสงน้อยอะไรพวกนี้นะครับ จอเนี่ยเอาไปใช้แสงน้อยในราคาเริ่มต้นค่อนข้างดีนะครับ ผมต้องบอกเลย สามารถ dim แสงได้ต่ำมากนะครับ ตัวนี้สีสันเนี่ยพอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูความเหลือบครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยปกติเราเจอเหลือบกว่านี้นะ จอเนี่ยเหลือบแบบเหลือบไปเลยนะครับ แต่เนี่ยคือ 2,000 กว่าบาทอะคุณผู้ชม ผมว่าดีแล้วนะครับ สีดำเนี่ยก็แสดงได้สวยงามทีเดียวนะครับ Honor เนี่ยซีเรียสเรื่องจอมากๆเลยนะครับ เรื่องจอเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานลำโพงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะลำโพงเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดวิทยุ FM ได้ด้วยนะ แต่เราจะเปิดวิทยุ FM เนี่ยเรากดเข้ามาใช่ไหมแต่เราจะต้องเสียบตัวแจ็ค 3.5 เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเป็นเสาอากาศนะพอเรากดเล่นเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้เห็นไหมมันบอกว่าให้เสียบเข้าไปก่อนนะจ๊ะ แล้ว ลองมาฟังผลงานเพลงสัก 40 บทเพลงนะครับในการ test ลำโพง การโหลดเข้ามาก็เล่นได้นะครับ แบบไม่ต้องรีบอ่ะดูลำโพงนะ เปิดสุดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเปิดสุดเนี่ยฟังได้แค่เสียงแจ้งเตือนเท่านั้นเพราะว่าเสียงอย่างอื่นเนี่ยมันจะโดนลดเห็นไหม เหมือนมันแบบอั้นแล้วอ่ะอั้นแล้วอ่ะอะไรเงี้ยให้เปิดสัก70ครับ ประมาณเนี้ย ลำโพงก็พอใช้ได้นะครับ มีเสียงกลางกับเสียงแหลมเป็นหลัก แล้วก็จะอู้อี้นิดๆแต่ผมเอาไปฟังพวก YouTube เนี่ยผมฟังทั้งคืนเลยนะครับประหยัดแบตดีแล้วก็เสียงเนี่ยพอใช้ได้เลยนะครับคือเสียงมันจะแหลมๆอ่ะฟังพอดแคสต์ฟังอะไรได้อยู่นะครับ การใช้งานแอปเนี่ยจะต้องเล่นทีละแอปคือไม่เกิน3แอปเล่นได้อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเล่นโหลดไหม แต่ว่าถ้าคนใช้ทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเคนะถ้าคนใช้ทั่วไปนะครับระดับเริ่มต้นเนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าโหมันเล่นแบบฟุบฟับไม่ได้เหมาะแบบนั้นนะครับคือถ้าเรามาเล่นแบบกดปุ๊บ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 เนี่ยไม่เหมาะอันนี้เดี๋ยวผมจะโหลดแอปขึ้นมาใหม่ก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยผมลองเล่นทุกแอปละมันจะได้ประมาณไม่เกิน3แอปนะครับนี่แล้วกดดูข้อความใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ตอนได้เครื่องมาเนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์แอปให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เล่นไปสักวันหนึ่งวัน2วันเนี่ยมันจะเข้าที่มันเริ่มจะเร็วแล้วแต่วันแรกๆมันจะ lag ๆหน่อยนะครับเพราะว่าข้อจำกัดของราคาและแรม4มันเป็นกันหมดนะครับแรม4อ่ะถ้าไม่ใช่ตัวแบบว่า Android clean clean จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเล่น Facebook Lite อะไรพวกนี้อันนี้มันคือ Facebook ตัวเต็มเห็นไหมเนี่ยมันก็เล่นของมันได้นะครับแล้วก็ดูกดปุ๊บ เนี่ยมันจะต้องรออีกนิดนึงอ่ะมันไม่ได้แบบว่า response หรือตอบสนองแบบรวดเร็วนะครับคือกดก็ต้องรอนิดนึงอ่ะ สมมติว่าผมกดดู นี่เห็นไหมเนี่ย นิดนึงอย่างกึกนึงเห็นไหมประมาณนี้นะครับเล่นไปสัก 1-2 วันนะครับมันจะรวดเร็วขึ้นนะเสียดายที่ Honor มันปิดแรมเทอร์โบไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับเล่นทีละแอปคือถ้าจะเล่น Facebook Messenger YouTube แค่นี้3แอปพอนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจะบอกทุกครั้งถ้าเกิดว่าใช้ Google Map เนี่ยคุณจะต้องรอใจเย็นๆนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบกดปุ๊บปุ๊บมานำทางปุ๊บกลับบ้านเลยทันทีอย่างเงี้ยจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเป็นปกติของ rate ราคานี้ไปสยามพารากอนนะฮะเห็นไหมเนี่ยมันจะต้องรอนิดนึงนะครับ
สยามพารากอนอาจปิดแล้วเมื่อคุณไปถึง
เห็นไหม ก็ค่อยๆใช้ไปฮะอย่าไปใจร้อนกับน้องเขานะครับก็ประมาณนี้มันจะมีอาการแบบชะงึกชะงึกชะงึกอะประมาณนี้สำหรับการเล่นแอปนะครับเข้าอะไรเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับต่อไปคือการเล่นเกมนะครับ2ตัวเนี้ยไม่ได้ทำมาสำหรับการเล่นเกมนะครับถ้าจะเล่นเกมเนี่ยเพิ่มไปเอา Honor X7 ขึ้นไปนะซีรีส์ที่มันสูงกว่านี้แบบราคาแบบ 6,000 ขึ้นไปอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยผมลองเล่นปรับทุก setting แล้วอย่าง ROV เนี่ยตัว X5b Plus เนี่ยมันสามารถปรับได้กราฟิกสูงระดับ 4 นะคือสูงสุดเลยคือสูงมากนะครับแล้วก็ปรับ soft light ปรับอะไรได้หมดเลย frame rate ได้ 60 แต่พอเล่นจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 37 เฟรม 40 เฟรมคือมันเล่นได้ครับมันเล่นได้ลื่นๆแต่พอบวกอะมันจะ lag ๆพอปรับเป็น 30 fps เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเหมือนปอยฝ้ายมาลายพรเลยนะฮะมันจะเป็นเงื้องักนะฮะคือปรับ 30 แบบมันลื่นแต่ มันจะ lag ๆอะเวลาบวกอะครับสำหรับผมนะผมว่าไม่ได้เหมาะการเล่นเกม 1 ชั่วโมงเนี่ยองศาอยู่ประมาณสัก 39.2 40.2 องศานะครับคือเครื่องไม่ร้อนเลย 2 เครื่องนี้ไม่ร้อนคือมันออกแบบมาสำหรับการใช้งานทั่วไปมากกว่า เครื่องมันเลยไม่ร้อนนะเพราะมันไม่ได้ run chipset แรงมากนะครับแล้วก็ PUBG เนี่ยลื่นที่สุดละของมันก็ยังมีอาการภาพ lag ๆ 1 ชั่วโมงลดไป 14% นะครับองศาอยู่ประมาณ 39.6 39.5 ไม่เกินเนี้ยจะไม่เกิน 40 ครับเพราะว่ามันไม่ได้แรงมากอะเนาะมันก็ไม่ต้องดันอะไรเยอะนะ Free Fire เหมือนกันมันก็จะมีอาการแบบ lag ๆอะครับคือจริงๆแล้วไม่เหมาะการเล่นเกมเลยในระดับแบบเกมออนไลน์ที่เป็นกราฟิกอะถ้าจะเล่นเกมพวก Plants vs Zombies สร้างฐาน 2D อย่างเงี้ยเล่นได้นะครับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมใช้งานคู่กันเนี่ยดู YouTube Netflix ท่องเว็บใช้งานทั่วไปครับตัว Honor X9B Plus เนี่ยจะอึดกว่า Honor X9B ประมาณ 3% คือถ้าสมมุติว่า X9B เนี่ยแบตหมด100อ่ะแบต100หมดอ่ะตัวนี้เหลือประมาณ 3-4% ผมเทียบมาให้แล้วนะครับประมาณนี้ก็คืออึดกว่านิดนึงจริงๆมันพอๆกันนะแล้วก็การใช้งาน Wi-Fi ครับจับได้แรงดีนะผมก็ไปเทียบกับตัวรุ่นพี่เขานั่นแหละใน Honor เองนะครับคือความแรงสัญญาณความแรงอ่ะพอๆกันเป็นรองนิดเดียวนะครับสัญญาณความแรงแต่ว่าด้วยขีดจำกัดมันจับได้ประมาณ300เมกคือจับได้ดีเลยนะครับ rate ราคาเท่านี้ยันแบบ 4-5,000 เนี่ยก็ประมาณ300เมกนะครับถ้าเน็ตคุณกิกหนึ่งนะจับมันจะมีค่า lose ค่าอะไรเนี่ย294ก็คือจับสัญญาณได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ตัว 4G เนี่ยก็จับได้ประมาณสัก 30-40 เมกคือจับสัญญาณนี่อยู่ในเกณฑ์แบบมาตรฐานอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวของสัญญาณดาวเทียมก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้พอใช้ได้นะครับให้เป็นนำทางจริงจังอันนี้ต้องคิดดีๆนะเพราะว่า rate ราคาเนี้ยคุณเพิ่มกันดีกว่าอีกนิดนึงนะครับไปเอารุ่นพี่เขา X7 อะไรเงี้ยแต่เนี้ยนำทางได้ไหมนำทางได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะคิดว่าเอ้ยเอารุ่นเนี้ยมานำทางในกรุงเทพเนี่ยคุณจะต้องมองเผื่อข้างหน้าเป็นประมาณสัก10 เมตรเพราะว่าเนี่ยค่ามันอยู่ประมาณ7เมตรอย่างเงี้ยนี่คือผมอยู่กับที่เนาะแต่ผมวัดได้เนี่ยบางที4เมตรนะครับ4เมตรจากเราเนี่ยในรอบระยะรอบตัวเรา4เมตรเนี่ยมันก็จะคือคาดเคลื่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวเทียมเนี่ยมันจะพอๆกันนะครับ2ตัวเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับตามราคา rate เนี่ยแบบนี้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกด map มาให้ดูนะครับว่าเพี้ยนไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมปักมาที่บ้านผมแล้วนะปึ๊บลองดู นี่ เนี่ยที่เขาบอกว่าคาดเคลื่อน4เมตรเห็นไหมเนี่ยไม่กระดุกกระดิ่งนะคุณสามารถใช้ปักเรียก Grab เรียกอะไรได้เห็นไหมอันนี้ค่อนข้างตรงนะตอนที่ผมอยู่ตอนนี้ตรงเลย4เมตรก็เดินมาเนี่ย4เมตรเนี่ย ก็ดูดีๆนิดนึงนะครับประมาณนี้เนี่ยก็จับได้ประมาณนัก10ดวงนะครับแบบใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ได้แหลกหรือคุณไปกดอะไรมันเร็วอ่ะซึ่งมันเป็นปกติของ rate ราคานี้ทั่วไปนะครับมันก็จะมีแบบอาการช้าเวลาเลี้ยวตามนะแบบวิ2วิอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณต้องกะคำนวณข้างหน้าให้มันตรงเดี๋ยวมันจะเลยซอยไปแล้วก็จะไปงานสายแล้วก็แฟนคุณก็จะว่าอีก ทีนี้มาดูเรื่องกล้องนะครับกล้องทั้ง2ตัวนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับการเอามาถ่ายรูปจริงจังนะครับต้องบอกตรงนี้ก่อนเนี่ยมีแฟลชเปิดให้ด้วยตรงนี้ปึ๊บปิดก่อนนะครับกล้องหน้าเนี่ยก็เป็นคุณภาพที่ใช้ได้และที่สำคัญนะครับกล้องหน้ามันเก็บ HDR ได้ด้วยแปลกดีนะครับผมไม่คิดว่ามันจะเก็บ HDR ได้นะสมมติว่าผมถ่ายย้อนแสงนี่ใช่ไหมผมถ่ายย้อนแสงปึ๊บ เนี่ย detail มันก็ใช้ได้นะ แล้วก็สีมันก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรนะครับเห็นไหมเนี่ยหรือว่าคุณไปถ่ายสว่างๆนั่งในร้านกาแฟนะครับข้างนอกเป็นหน้าต่างแสงจ้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายย้อนเลยเวลามันจับหน้าเราก็จะสว่างนะครับ โอ้โหแสงแบบแสงจ้ามากดูนะครับมันจะทำ HDR ทำได้ประมาณนี้เขาก็จะเร่งหน้าเราสว่างนะครับแต่ว่าถ้าไปถ่ายย้อนแสงจังๆอะไรพวกนี้มันก็จะเบลอๆนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับกล้องหน้าต้องหาแสงนิดนึงนะครับหน้าถึงจะโอเคถึงจะสวยนะครับแต่ทำไมน้องจ๋าถ่ายมาสวยนะ เนี่ยรูปกล้องหน้านะครับทีนี้ speed shutter กล้องหน้าเวลาถ่ายเนี่ยมันก็ต้องรอนะอย่าไปใจร้อนของเขานะเนี่ยเวลาเปิดเข้ามาไหมเราถ่ายปุ๊บเราก็ต้องรอนิ่งๆครับปุ๊บอย่างเงี้ย ปุ๊บแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วก็กดมาดู เนี่ยตอนกดมาดูเห็นไหมเนี่ย skin tone มันก็จะต่างกันนะ2กล้องนี้แต่ว่าคำนวณแสงอะไรเนี่ยเหมือนกันนะครับภาพถ่ายบุคคลเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับตัดได้แล้วก็ปรับระดับไม่ได้นะว่าจะเอาแบบเยอะแบบน้อยนะครับก็คือเบื้องต้นน่ะให้มันมีโหมดที่พอจะใช้ได้พอมันใส่มาเยอะเนี่ยความจุมันก็จะเยอะขึ้นเนาะความจุในเครื่องอ่ะใช่ไหมส่วนกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ยก็ถ่ายได้แบบใช้งานได้นะครับและที่สำคัญนะครับทำ HDR ด้วยเนี่ยไปถ่ายมาดูตามรูปภาพนะคุณภาพใช้ได้เลยนะครับถ้าไปถ่ายใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมดอกไม้เนี่ยคมชัดเลยนะครับ13ล้านพิกเซลนะครับก็จะมีเรื่องการแกว่งของ white balance พวกนี้นะครับตาม rate ราคานะครับสีสันเนี่ยก็เข้มสดดีตัว X5b Plus เนี่ยก็จะมีมิติมากกว่านะครับเจอย้อนแสงเนี่ยตัว X5b ก็จะเป็นสีแบบเป็นธรรมชาตินะครับแต่ X5b Plus เนี่ยจะเป็นสีแบบสดใสเร่งขึ้นมาเลยนะครับเก็บ HDR ได้เห็นไหมเนี่ยมันเร่ง HDR ขึ้นมานะครับเนี่ยย้อนแสงจังๆเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเก็บ HDR ได้หมดเลยนะครับกล้องก็โอเคดีนะครับต้องไปปรับเพิ่มอีกนิดนึงเก็บ HDR มาดีครับแล้วก็เนี่ยผมถ่ายในบ้านถ่ายแสงน้อยถ่ายจอทีวีใหญ่ๆนะก็เก็บ detail มาค่อนข้างคมชัดมากเลยนะเนี่ยซูมเข้าไปเนี่ยคมชัดมากเลยนะครับแต่ว่ามันจะต้องแบบมือนิ่งๆนิดนึงนะครับเพราะแสงน้อยเนี่ยแสงน้อยเก็บ detail มาดีนะครับเดี๋ยวนี้กล้อง 3,000 เนี่ยมันถ่ายได้โอเคแล้วอ่ะข้อติสำหรับผมเลยก็คือโหมด Portrait กล้องหน้าเนี่ยมันเก็บ HDR พวกนี้ไม่ได้นะครับพวก Dynamic ข้างหลังเนี่ยถ้าเป็นโหมดปกติเก็บมาหมดเลยเนี่ยโหมดปกติเนี่ยเก็บมาหมดเลยแต่เป็น HDR เนี่ยมันจะไม่เก็บนะครับแต่มันจะเบลอได้เนี่ยมันจะหน้าชัดหลังเบลอได้พอใช้ได้ เรื่องวิดีโอเนี่ยกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยอัดได้ 1080p เหมือนกันนะครับ30 frame rate วิดีโอเนี่ยจะเป็นแนวสดใสนะครับแล้วก็การสั่นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้ได้นะก็ต้องถือนิ่งๆนิดนึงซึ่งเป็นปกติของ rate ราคานี้นะครับไม่ถึง 3,000 แต่ว่าสีมันจะสดใสนะครับสวยเลยนะครับอันนี้วิดีโอผมขอชมว่าสีสวยเสียงเนี่ยเก็บมาได้แต่อาจจะตัดเนื้อเสียงนิดนึงแต่ว่าระวังความวูบวาบแค่นั้นแหละเวลาถ่ายย้อนแสงย้อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นธรรมดาของ rate ราคานี้นะครับแต่ผมขอชมสีสันเลยก็สวยดีกล้องหน้าแสงน้อยเนี่ยก็ถ่ายได้นะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะถ่ายไม่ได้เนี่ยถ่ายได้ในห้องสตูแสงน้อยๆอะไรเงี้ย frame rate เนี่ยจะไม่ได้หนืดจนเกินไปนะครับบางตัวเนี่ยหนืดไปละใช้ไม่ได้อันนี้คือถ่ายสถานการณ์แบบคุณปู่คุณย่ายังถ่ายส่งมาให้ได้อยู่นะครับก็พอได้นะครับพอได้จริงๆแล้วว่ารูปอะไรมันถ่ายออกมาดีมีมิติดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันจะต้องมือนิ่งนิดนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวอัพซอฟต์แวร์ยังไงเนี่ยการใช้งานกล้องแล้วมันรวดเร็วแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตทีหลังนะครับแต่ว่าพวกมิติความคมเนี่ยคมกิ๊บเลยเนี่ยเห็นปะสีสันเนี่ยคุณแต่งเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับอาจจะมีเพี้ยนๆ เรื่อง white balance บ้างเล็กน้อยนะครับ ตาม rate ราคาเลยนะครับ คือมันใช้งานได้อะราคาไม่เกิน 3,000 เนี่ยรับได้ไหมในคุณภาพแบบนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมรับได้ชิวๆเลย โอเค นี่คือ Honor X5b และ X5b Plus นะครับ ราคาสตาร์ทไม่ถึง 3,000 2899 ของแถมกระจุยกระจาย คอนเทนต์ โอ้โห เพียบไปหมดนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องด้วยในเซเว่นเซเว่นมีหมดนะครับ True Shop d t a c ก็มีไปตำกันได้นะครับ โทรศัพท์ Honor เนี่ยเขาใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับ cell cycle แบตพวกเนี้ยมันใช้ได้นานหลายปีนะครับ เวลาเราซื้อทีหนึ่งเราใช้ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนแบตบ่อยๆนะ ใช้ได้ 4 ปีอ่ะเขารับประกันให้สุขภาพแบตเขาดีนะครับ แล้วก็พวก soft ดวงตา พวก panel หน้าจอพวกเนี้ยให้มาดีงานประกอบดีนะครับ แน่นหนาทีเดียวนะครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่านี่ราคา 2,000 กว่าบาท คุณผู้ชม คุ้มแล้วนะครับ ใช้เป็นตัวเริ่มต้นโทรศัพท์เนี่ยไมค์ก็มี 2 ตัวนะครับ บางตัวก็มีตัวเดียวนะ เดี๋ยวอัปเดตยังไงนะครับ ผมจะพิมพ์เอาไว้ หรือว่าใครซื้อไปแล้วแชร์กันมาได้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมแพม guzap X5b และ X5b Plus ต้องขอลากันไปก่อน ไปละครับ สวัสดีครับ